มื้อนี้เฮามาตลาดเสลภูมิ แล้วแพรจะพาเข้าไปเบิ่ง สวัสดีค่ะ อันนี้เอื้อยผู้เลาขายไก่ ขายไก่ พริกแน่
ข้อยกำลังเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อแพ้ว
ฮะ
ข้อยกำลังเฮ็ดหน่อไม้ส้ม อันมื้อคืน
เราขายไก่มีราคาพร้อมเด้พี่น้อง ไปพาไปเบิ่ง นี่เพิ่นก็ขายไข่ ขายปลา เดี๋ยวพาเบิ่งในซอยนี่เพิ่นขายหยังแน่ แม่ค้าเพิ่นก็สิมานั่งขายของต่างๆ นี่ผักบ้านเฮา ถ่ายแม่ค้าคนงามนี่ล่ะ ถ่ายแม่ค้าคนงามนี่ล่ะ
เออ งามคุณฟังคุณนางมาดอก
อีหยังนี่ เฮ้ย
เอาแต่ไข่
ไข่ที่เอาอยู่ เดี๋ยวออกมา
เอาแค่ถุงเดี๋ยวได้ไว้
มันก็มีแมงดา
แมงดา
แมงดา
ได้ลูกเบิ่ง
เออ หอย
เอาแค่ถุงไข่
อุ้ย แมงดาไข่พร้อม เดี๋ยวค่อยออกมา ขายหลายอย่าง ไข่มดแดง ไข่มดแดง แม่เป้ง อันนี้อิหยังเกาะ ผักขี้เหล็ก เพิ่นต้มแล้ว นี่ก็ขายผลไม้ แม่ค้าถามว่าถ่ายไปหยัง ถ่ายคนงาม มาทางนี้ นี่ก็ปลา โอ้ย เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก มื้อนี้ดอกงามเว้ย อันนี้ดอกบานมัน ค่ะ แล้วก็ขายปลาไหลพร้อม ไปเข้าไปเบิ่งข้างใน อันนี้เพิ่นก็โซนขายผักขายหยัง อันนี้ขายไก่ ขายปลาทูเนาะพี่น้อง แต่ละคน บ่ อาหารบ้านๆเฮา อาหารแบบบ้านๆเฮา ก็มีหลายอย่าง นี่ยายก็ขายข้าวต้ม ขายข้าวต้มผัด สวัสดีค่ะ ได้หยังบ่ทันได้หยังอยู่ นะ ทายไป ทายแม่ค้าคนสวยนี่ล่ะ พูดอะแถมพร้อม อยากขายแล้วมา <laughs> ซื้อพร้อมขายพร้อมแถมพร้อม นี่ยายแล้วก็ขายผัก
กำละ5 บาทจ้ะ
กำละ5 บาทฉันแล้ววะ เข้าไปเบิ่งข้างบนว่ามีหยังแหน่ นี่เพิ่นขายขนม ขายขนม อันนี้พวกของแห้ง นี่ร้านขายไก่ โอ้ของหวานก็มีพี่น้อง นี่ขายพริกแกง ขายเห็ด นี่ขายเห็ด
อย่ามาเอาแรงเด้อ
ขายเห็ดนี่ร้านเรา ว่าร้านเรามีเห็ดพร้อม ยำผักหวานก็มีผักหวานเด้
หวานก็มีจ้าปลาย่างผักหวานจะมาเมื่อย่างเราเมื่อย
นี่ ปลา แล้วก็ขายปลา
มาหน่อยนะ ใครได้ไหม
ผักหวานก็มีปลาย่างก็มีฉันแล้ววะ
ว้าวปลาโตไหมคะ
มกยังก็
ไข่ไข่
มก
ไข่
ไข่
ลาวไข่ ละ10
เอามาชิมเบิ่ง
เท่าไหร่
มกเดียว
โอ้ยเอาไป20 บาทรถ เจ็ดของกัน
มกละจักบาทเด้นี่
มกละ10 บาทนั่นเหรอน้ำมือเศร้าน้ำมือแรงขาย20 บาท
ห่วยคือขายแตกต่างกัน
น้ำมือเศร้าน้ำมือเศร้าขายเฮ้ยน้ำมือแรงขายแพงน้ำมือเศร้าขายถูก
โอ้ยยังไม่เช้าขายแพงยังมาแรงขาย <laughs> เออ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเอาดอกคันฝนบ่ตก เพิ่นให้ของ มื้อแลงมาเอาเด้อซั่นเพิ่นว่า นี่เพิ่นก็ขายพริก อันนี้ขายผัก ผักบ้านๆเฮาโอ้ซื้อผักก่อนพี่น้อง
จ้าผักบ้าน
กำจักบาทนี่จ้า
กำละ5 บาทจ้า
5 บาทหนึ่งพี่น้อง กำละ5 บาท
ผักบ้านค่ะ
กิน ปลูกเองบ่
ปลูกเองค่ะ
เราปลูกเอง
เป็น80ป่ะ จ้า
ปลูกเอง งามงามพี่น้อง เพื่อที่ซื้อไปกินกับพริก กับป่น
เจ้ามาสวยจ้า
กำละ5ผักขมกับ5 บาทบ่
แม่น
โอ้ ผักขมกับ5 บาท ผักขม ไปลวกก่อน เอาสำนั้นละจ้า
เอาเท่านี้บ่ค่ะ
จ้า แล้วขายถือเด้อพี่น้องกำละ5 บาทผู้ใดอยู่ใกล้ๆมาอุดหนุนเราเด้อ
มา ก็บอกเอาหาอันเก้านั่นแหละ
ฮะ
เอาหาอันเก้าบ่
ข่อยกินบ่เบิด
ติ
เอ้ยเอาโลดสั่นข่อยสิเอาไปเพื่อพี่น้องข่อยนำ เย็บใส่โลด ไปฝากเพื่อนนำ
จ้า
ขอบคุณจ้า
ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็ เพิ่นขายถือเด้อพี่น้อง5 บาทนึง5 อัน 20 บาท อันนี้เพิ่นขายปลาทู เนี่ย20 บาทนึงพี่น้องถือๆมีแบบทอดพร้อม ตัวละ10 บาท นี่แม่แล้วขายผัก ใบมะกรูดก็มีผู้ใดอยู่ใกล้ๆมาอุดหนุนเราเด้อนี่ นี่ขายผัก แต่ว่าเพื่อนมักซื้อมาซื้อผักร้านนี้แล้วพี่น้อง ผักเรา มันนั่นมันงามแหม เอาผักซี่แน่แม่ เพื่อนมักมาซื้อร้านเรา จักบาทจ้า
ยิบค่ะ
นั่นเห็นบ่10 บาทหนึ่งผลได้บักหลาย เดี๋ยวจ่ายเงินเราก่อน จ้าแม่ ขอบคุณค่ะ ได้แตะผัก แล้วที่เอาหยัง อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดไส้กรอก หมู โอ้พ่อค้านอน เดี๋ยวเราจะไปซื้อ อิหยังก็ ซื้อแมงดา เคยเห็นแมงดาโอ้บักม่วงน้อย
นี่มะกอกแก้ว
บักม่วงน้อย แม่นบักม่วงบ่ บักกอกพี่น้อง